หมวดครับ ทำไมเราถึงต้องมาลำบากในที่ห่างไกลแบบนี้ด้วยครับ ตะวันทหารเกณฑ์รุ่นน้องถามขึ้น ปราการยิ้มบางๆแล้วตอบว่า เพราะถ้าไม่มีเราเฝ้าที่นี่ ประตูบ้านของเราก็จะไร้กลอน และคนในบ้านก็จะนอนไม่หลับยังไงละตะวัน วันหนึ่ง วิชัยเดินทางมาถึงฐานปฏิบัติการ เขาอ้างว่าเป็นนักธุรกิจที่จะมาพัฒนาพื้นที่ชายแดน แต่สายตาของเขากลับจ้องมองไปยังเส้นทางลับที่ขบวนการผิดกฎหมายมักใช้ลักลอบผ่านทาง วิชัยนัดพบประการเป็นการส่วนตัวหลังแนวป่า เขาเปิดกระเป๋าเอกสารที่เต็มไปด้วยธนบัตรปึกใหญ่ แค่ลับตาข้างเดียวในคืนวันพรุ่งนี้ เงินทั้งหมดนี้จะเป็นของหมวด และจะมีตามมาอีกมหาศาลถ้างานสำเร็จ วิชัยเสนอด้วยน้ำเสียงยั่วยวน ประการจ้องมองกองเงินนั้น ความคิดถึงครอบครัวที่ขัดสนแล่นเข้ามาในหัว แต่เขากลับนึกถึงคำสัตย์ปฏิญาณที่เคยให้ไว้ต่อหน้าธงไตรรงค์ เกียรติยศของทหารไทยไม่ได้มีไว้ขาย และแผ่นดินนี้ไม่มีพื้นที่ให้คนทรยศ ประการตอบด้วยเสียงอันดังและกังวาน วิชัยเปลี่ยนสีหน้าเป็นโกรธจัด เขาพยายามข่มขู่ หมวดคิดดีแล้วเหรอ อำนาจและเงินทองจะทำให้ครอบครัวหมวดสบายไปทั้งชาติ แลกกับแค่ปล่อยให้ของผ่านไปไม่กี่ชิ้น มันคุ้มกันนะ เขาเดินเข้าหาประการโดยท่าทางคุกคาม ตะวันที่แอบซุ่มดูอยู่ได้ยินทุกคำสนทนา เขาเห็นความกล้าหาญของประการที่ปฏิเสธเงินก้อนโตโดยไม่ลังเล จากนั้นประการไม่รอช้า เขาใช้วิทยุสื่อสารรายงานสถานการณ์ไปยังหน่วยเหนือทันที แจ้งศูนย์ปฏิบัติการ พบความพยายามติดสินบน และคาดว่าจะมีขบวนการผิดกฎหมายเคลื่อนไหวในพื้นที่ ขอคำสั่งดำเนินการขั้นเด็ดขาดครับ คืนนั้น แผนการของวิชัยถูกทำลายลง ขบวนการผิดกฎหมายถูกจับกุมได้ทั้งหมด ประการเดินมาหาตะวันที่กำลังยืนยามอยู่ จำไว้นะตะวัน เงินทองใช้ไปก็หมด แต่ศักดิ์ศรีและคำสัญญาที่เราให้ไว้กับชาติบ้านเมือง จะอยู่ติดตัวเราไปจนวันตาย เมื่อแสงอรุณวันใหม่มาถึงธงชาติไทยโบกสะบัดอย่างสง่างามบนยอดเสา ตะวันทำความเคารพธงชาติด้วยหัวใจที่ผ่องโต เขารู้แล้วว่าฮีโร่ที่แท้จริง คือคนที่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ และไม่ยอมทรยศต่อความถูกต้อง